แล้วก็เบรกนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่ความพร้อมของทัพช้างศึกชุดใหญ่กันก่อนเลยนะครับหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปแล้ว
ค่ะ
กับการปลดมาซาทาดะอิชิอินะครับแล้วก็มีข่าวว่าจะมีการเรียกตัวนักเตะตัวเก่าเนี่ยกลับมาสู่ทีมนะครับซึ่งล่าสุดครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ส่งหนังสือไปสอบถามความพร้อมนะครับของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับผ่านทางสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดครับ ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก่อนโปรแกรมการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนครับที่มีคิวที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ครับซึ่งจะทำการแข่งขันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับในวันที่ 13 พฤศจิกายนครับต่อด้วยแมตช์สำคัญครับนั่นก็คือศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ 5 ครับที่จะต้องบุกไปเยือนศรีลังกาครับในวันที่ 18 พฤศจิกายนครับ โดยทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของแอนโทนีฮัดสันเฮดโค้ชชาวอังกฤษวัย 44 ปีครับก็ได้เดินหน้าเตรียมทัพสำหรับโปรแกรมเตะ 2 นัดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มีข่าวว่าทางสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับโดยระบุว่าทางสโมสรครับได้รับหนังสือการสอบถามความพร้อมของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับศูนย์หน้าตัวเก๋าวัย 37 ปีครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นครับในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับทำให้แฟนบอลชาวไทยครับก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์นะครับกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับโดยการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้นะครับจะมีขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 6 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับ อีก 2 วันเท่านั้นนะครับวันพฤหัสบดีนี้ช่วงบ่ายครับเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อนักเตะออกมาแล้วนะครับ สำหรับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับรับใช้ทีมชาติไปแล้ว 128 นัดครับยิงไป 64 ประตูครับโดยเกมล่าสุดนะครับกับทัพช้างศึกของเจ้ามุ้ยเนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนปี 2567 ครับในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกครับซึ่งเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะสิงคโปร์ไป 3-1 ที่ราชมังคลากีฬาสถาน นัดล่าสุด คือ 6 พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ค่ะ
ส่วน 6 พฤศจิกายนปีนี้จะมีการประกาศรายชื่ออีกครั้งแล้วก็ลุ้นที่จะ comeback ทีมชาตินะครับซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์คนเดียวนะครับเพราะว่าตามข่าวเนี่ยมีข่าวว่าจะดึงสี่เสือทัพช้างศึกกลับมาอีกครั้งก็แน่นอนแหละเจชนาธิปติดอยู่แล้วแต่ว่าจะมีการ
อืม ค่ะ
เรียกตัวเจ้าตังสารัตนะครับอุ้มธีราทรแล้วก็มุ้ยธีรศิลป์เนี่ยกลับมาแต่ต้องรอดูว่าจะจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นข่าวลือที่ออกมาค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร
ก็มีกระแสหลายกระแสที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอ Official จากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ไม่ว่าจะเรียกนักเตะคนใดเข้ามาติดทีมชาติ ความหวังก็คืออยากจะให้ทีมชาติไทยผลงานได้ดี
คือโดนจับตามองเยอะชุดนี้แหละเพราะว่าอิชิอิตอนโดนปลดไปเนี่ยเขาก็ถือว่าเอาทีมชาติไทยเนี่ยกลับมาสู่เส้นทางของเอเชียนคัพอีกครั้ง
ใช่
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่ามีรายงานเพิ่มเติมว่าแอนโทนีฮัสสันเนี่ย ที่เข้ามาคุมทีมชาติไทยแต่ยังไม่มีรายชื่อของพวกทีมสตาฟของเขาเลยนะว่ามีใครบ้างอะไรยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
กับ FIFA Ranking ของไทยที่ณตอนนี้ก้าวขึ้นไปเป็นท็อป100ของโลกแล้วนะคะหวังว่าจะยืนระยะได้ต่อเนื่อง
ครับผม
แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในก็ตามค่ะ
ครับผมต้องรอดูกันนะครับเพราะว่ายังมีประเด็นเรื่องของที่ การจับตามองด้วยนัดนี้เนี่ยคนไทยหลายคนเนี่ยจับตามองก็จะมีแมตช์หนึ่งแหละ13 พฤศจิกายนก็จะได้ลองอุ่นเครื่องก่อนกับสิงคโปร์นะครับอาจจะมีการเทสระบบอะไรหลายๆอย่างนะครับก่อนที่จะเจอกับศรีลังกาในวันที่ 18 นะครับและอย่างที่ทราบกันครับรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเอเชียนคัพอีก 2 นัดที่เหลือต้อง 6 แต้มเต็มเท่านั้นเพราะว่าการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพ 2027 เนี่ยจะเอาแค่จ่าฝูงของกลุ่มทีมเดียวเท่านั้น
ซึ่งสถานการณ์ของทีมชาติไทยนะตอนนี้ก็ถือว่ามาในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ
ครับผมใช่
อีก 2 เกมขอให้คว้าชัยให้ได้ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าอยู่ในฟอร์มที่ดี โอกาสที่เราจะคว้าชัยเก็บ 6 คะแนน แล้วก็ได้โควต้าในการเข้าไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายก็มี แต่ก็อย่าประมาทก็แล้วกันนะคะ
ครับผม
ยิ่งสถานการณ์นะตอนนี้ถูกจับตามองเยอะมีกระแสทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในโลกโซเชียลก็มีมากเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะไปรบกวนสมาธิของทั้งกุนซือก็ดีทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงนักเตะด้วย
ครับ
ก็ยังไงก็ส่งกำลังใจกันต่อเนื่องค่ะ
ครับผม